Oh, Lumpinee Stadium, show a little bit of love for your interim bantamweight Muay Thai champion, Nabil Anane. Nabil, this is the place where you got your start. Talk to us a little bit about what it takes to go from One Friday Fights all the way to the interim title. This has got to be a special moment for you standing here in the Lumpinee ring with that belt.
ครับผมนาบิลครับวันนี้นะครับก็คือแขกคนสำคัญของเราที่มาสัมภาษณ์กันในวันนี้ก็อยากจะถามถึงการเดินทางของตัวนาบิลนี่คือจุดเริ่มต้นของตัวนาบิลรายการ ONE ลุมพินีและตอนนี้เราก็ไต่ไปไกลมากจนกลายเป็นแชมป์นะครับผมอยากจะถามครับผมว่าการเดินทางนี้มันมีความหมายยังไงบ้างครับ
ก็มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีมาก แต่ว่ามันแค่เริ่มต้นแชมป์จริงผมยังไม่ได้ผมอยากได้แชมป์จริงมากกว่า อันนี้มันแค่แชมป์เฉพาะกาลผมใฝ่ฝันผมใฝ่ฝันไว้หลายอย่าง แต่ว่าอันนี้มันแค่เริ่มต้นแค่เริ่มต้นจริงๆครับ
I feel great to be here with this belt, but I must say, I want the real belt. This is still just an interim belt. I have a lot of dreams, I have a lot of goals, but this is just day one for me.
Well, I know it's day one for you, or at least it feels like that, but it actually is day one for your little brother who just fought and looked pretty good out here under these bright lights. What do you think about your little brother Younes's performance and his future here at ONE?
แน่นอนพูดถึงจุดเริ่มต้นนะครับผมในวันนี้น้องชายของเราก็มาเปิดตัวในรายการครั้งแรกเหมือนกันนะครับอยากจะให้พูดถึงตัวยูนิสหน่อยครับผมเกี่ยวกับการเริ่มต้นของเขาและอนาคตของเขาเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรกันครับ
ก็ตอนนี้น้องผมก็เพิ่งเริ่มเพิ่งเข้ามาเหมือนกันยังอ่อนประสบการณ์ประสบการณ์การต่อยใน ONE Championship ยังไม่มีเอ่อไฟต์แรกก็ได้รับชัยชนะไปก็ดีใจกับน้องแล้วก็รู้สึกโล่งโล่งใจมาก ตอนผมเดินเข้ามาผมแบบตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นกว่าตอนที่ผมต่อยเลยรู้สึกตื่นเต้นมากจริงๆครับผมก็น้องผมชนะแล้วตอนนี้ก็ดีใจแล้วก็โล่งมากน้องผมก็ยังเหลือระยะเวลาเยอะ มีอะไรต้องพัฒนาเยอะ ไม่ได้ว่าไม่ใช่แค่น้องผมผมก็เหมือนกันตอนนี้ผมเพิ่งจะยี่สิบเอ็ดน้องผมเพิ่งจะสิบเจ็ดก็ยังมีเวลาอีกเหลือก็กลับไปฝึกซ้อมใหม่แล้วก็พัฒนา
Yes, for me to see about the Younes future, I must say that with the victory that he's got tonight, I'm happy for him. But I think he still need a lot of improvement. He need more experience fighting here in ONE Championship. On the first walkout with Younes, I even feel more excited than my own walkout. I'm just twenty-one and my little brother is just seventeen. Both of us have a long way to go. We need to keep improving ourselves.
And you do seem to improve with every single appearance here inside the Lumpinee or anywhere across the world that One Championship goes. You are still making those improvements. And it's been incredible To watch you rise through the ranks and achieve this belt here as the interim champion. But right now, I gotta tell you that you're no longer the interim champion.
ก็นาบิลครับ การที่เราได้เห็นตัวนาบิลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก ตัวของนาบิลนั้นได้เดินทางมาไกลมากจนทุกตอนนี้เนี่ยเป็นแชมป์แล้ว แต่เรามีสิ่งที่ต้องบอกครับ ตอนนี้นาบิลไม่ใช่แชมป์เฉพาะกาลแล้วครับ
Hang on, hang on. I'm pulling a little train. But yes, you are right. Chatri Sityodtong has rewarded you. No longer you are the interim champion. Nabil Anane is the undisputed one bantamweight Muay Thai champion of the world.
ใช่แล้วครับนาบิลตอนนี้เราไม่ใช่แชมป์เฉพาะกาลเพราะเราคือแชมป์ ONE แบนตัมเวทมวยไทยตัวจริงแล้วครับผม
ก็ขอบคุณบอสชาตรีมากครับผมก็จากที่ดีใจแล้วที่น้องผมชนะ ตอนนี้ผมดีใจยิ่งกว่าเดิมแล้วก็ขอบคุณมากไม่รู้จะพูดอะไรก็ความฝันแรกของผม goal อันแรกของผมก็ได้ยิงเข้าประตูแล้วผมว่าทำได้สำเร็จหนึ่งหนึ่งอย่างแล้วครับผมเออขอบคุณครับครับผมขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ I want to thank everyone here. I want to thank you because man, look, I'm shaking. I've never felt like this before. Thank you so much.
I feel very happy. It's like